จูเนียร์ระวังนะอย่าไปเล่นบนหลังคาฝนฟ้ามันจะมาแล้ว เดี๋ยวฟ้าผ่าตาย
ฟ้าพงฟ้าผ่าอะไรเลอะเทอะนี่มันยุคสมัยไหนแล้วเขามีสายล่อฟ้าทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแน่จริงผ่ามาดิผ่ามาเลยดิผ่ามาเลย <laughs> คนอย่างกูอ่ะไม่ตายง่ายๆหรอก <laughs>
อ๋อ ร้อนยังวะอากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องเล่นสระเป่าลมแล้วล่ะแต่จูเนียร์แม่งเอาสระเป่าลมเราไปเล่นอีกแล้วโอ้เราจะเล่นอะไรเนี่ยเรื่องอะไรดีออกอีกแล้วในเมื่อเราไม่ได้เล่นสระเป่าลมเราก็สร้างสระเป่าลมเองสิสร้างเลยดีกว่า ทำสระเป่าลมเล่น
Twenty minutes later.
เย้ในที่สุดสระเป่าลมก็เสร็จแล้ว แล้วก็ทำเก่งเหมือนกันนะเนี่ยทีนี้ก็เหลือแค่เติมน้ำเท่านั้นเติมน้ำดีกว่า เฮ้ย
นั่นมันอะไรนะสระน้ำหลังกระบะเหรอใครเป็นคนทำวะน่าเล่นจังเลยอะไปดูใกล้ๆดีกว่า
เฮ้ยเติมน้ำเติมน้ำ เฮ้ยจูเนียร์จะได้ไม่ต้องมาแย่งเล่นเราใครสระมันไปเลยไม่ง้อหรอกที่เหลือก็แค่รอน้ำให้มันเต็มระหว่างรอไปนั่งดูทีวีดีกว่า
Two thousand years later.
เล่นน้ำก็ต้องมีของว่างแก้หิวไปด้วยเราจะได้เล่นได้นานๆทีนี้แหละเราจะได้หายร้อนสักทีจูเนียร์ไม่ได้เล่นหรอกไปดีกว่า ฮึบยาฮู ฮ่า
เฮ้ยโยทำอะไรอ่ะ
เรากำลังเล่นสระเป่าน้ำสระเป่าน้ำสระเป่าน้ำไป เรากำลังเล่นสระน้ำใหม่เราอยู่
เฮ้ยโอ้โหนี่โยทำเองใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่เราเก่งใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่า
เฮ้ยมีขนมกินด้วยอ่ะโอ้โหดีจังเลยอ่ะขอเล่นด้วยคนด
ใช่
ี
อ้าวแล้วสระเป่าลมนายล่ะนายไม่เล่นหรอ
ก็สาบเป่าลมของเรามันรั่วไปแล้วอ่ะเราเล่นไม่ได้แล้วว่ะขอเล่นด้วยคนนะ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 ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
อ่า เราให้นายเล่นก็ได้มาเลยมาเลยมาเลย
เย้เล่นแล้วนะ อ่า เอ้ย เอ้ โอ้เย็นดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ยจูเนียร์ทำไมน้ำมันดำอย่างเงี้ยนายไปทำอะไรมาเนี่ย
อ๋อก็เราไปเดินเล่นมานิดหน่อยเองโอ้โหนายไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยขอเล่นด้วยหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อืมอะไรเนี่ยน้ำขาวๆใสๆโอ้สกปรกไปหมดแล้วอ่ะ
เอาโยไปไหนอะไม่เล่นต่อแล้วเหรอเฮ้ยไปไหนเพื่อนเล่นด้วยกันก่อนสิเฮ้ยกำลังสนุกเลยเนี่ยโอ้โหมีขนมให้กินด้วยเนี่ยเฮ้ยกินขนมด้วยกันก่อนโอ้อะไรวะแค่นี้ก็ทำเป็นงอนไปได้เฮ้ยงั้นอย่างนี้เราก็เล่นได้เต็มที่เลยดิ สนุกจังเลย เฮ้ยมีขนมให้กินด้วยน่ากินจังเลยอ่ะ อืม
อืมอร่อย
อื กินไปเล่นน้ำไปอร่อยดีเหมือนกันเว้ยสนุกด้วย <laughs> อะไรกันไอโยไอแค่น้ำดำแค่นี้ก็ไม่เล่นแล้วเหรอโอ้ยอะไรวะเรื่องมากวะเล่นแค่นี้ยังสดชื่นไม่พอเอาหัวจุ่มเลยก็แล้วกัน สนุกจังเลย
ไอ้จูเนียร์เล่นสระเป่าลมเราก็ไม่พอยังจะมาขโมยสระน้ำที่เราสร้างขึ้นมาเล่นอีก
อ้าวก็สระเป่าลมของเรามันรั่วก็ขอเล่นหน่อยไม่เห็นจะเป็นไรเลยถ้านายไม่เล่นอ่ะเราเล่นเองก็ได้
เออจำไว้ไม่เล่นแล้ว
เออไปเลยไปเลยไปเลยเออเราเล่นเองก็ได้ขอบคุณนะที่สร้างสระน้ำให้เราเล่นนะ โอ้ยสนุกโอ้ยวู้วู้สนุกจังเลยอ่ะ วู้ฮู้ เย็นสดชื่น